สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนเปิดเว็บ opencart นะครับขั้นตอนแรกให้ไปโหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า XAMPP ก่อนนะครับ แล้วก็ให้กดไปที่ไฟล์นะครับ กดไปที่ XAMPP Windows นะครับ ก็เลือกเวอร์ชัน7.4.33 นะครับ แล้วก็ให้คลิกดาวน์โหลดได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะให้เราเปิดไอตัวติดตั้ง XAMPP นะครับ แล้วก็ให้เลือกสถานที่ที่ท่านอยากจะเก็บไว้นะครับในขั้นตอนนี้ผมได้ทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดและติดตั้งไฟล์ XAMPP เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์ opencart นะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วให้กด Release Note นะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชัน3.0.41 นะครับ แล้วก็กดคลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์ opencart เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปแตกไฟล์ opencart นะครับ เมื่อแตกไฟล์แล้วเราจะได้ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็หาไฟล์ที่ชื่อว่า upload นะครับ กด copy มานะครับ ก็ให้ไปวางในไฟล์ของ XAMPP นะครับ htdocs นะครับ แล้วก็กดวางไปได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะกด rename เป็นชื่อว่า opencart 2 นะครับ เพราะว่าผมได้มีการติดตั้งไอไฟล์ opencart แล้วนะครับ เมื่อเราเสร็จสิ้นจากขั้นตอนที่แล้วนะครับ ให้เราไปเปิด XAMPP Control Panel นะครับ แล้วก็ให้กด Start 2 ปุ่มบนนะครับ แล้วก็ไปที่ MySQL Admin นะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้กด new นะครับ แล้วก็ให้ตั้งชื่อเลยนะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็นชื่อว่า opencart 2 นะครับ แล้วก็ให้กดคลิก create ได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า localhost แล้วก็ชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้ตัวเว็บนี้นะครับ ให้กด continue ไปเลยนะครับจะเห็นว่ามี 2 ไฟล์ที่ยังเป็นสีแดงนะครับ ให้เราเข้าไปเปลี่ยนชื่อมันก่อนนะครับ แล้วก็ใน admin อีกหนึ่งตัวนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กด refresh เลยนะครับ หรือว่าจะกด continue ก็ได้นะครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เรากดตั้งpassword นะครับ ของ admin นะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ อีเมลใช้เป็นอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ database นะครับ ให้ใช้ชื่อเดิมที่เราตั้งไว้ที่ php admin เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ให้กด continue ไปได้เลยนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะสามารถไปได้ทั้งหน้าร้านและหลังร้านนะครับ แต่ผมจะเลือกไปหลังร้านก่อนนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่ต้องถูกใจนะให้กดปิดไปได้เลยนะครับ แค่นี้เราก็สามารถใช้เว็บได้แล้วนะครับ แล้วมาต่อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ